แปนเอิดเติด รู้จักอยู่บ่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถ้ารู้จักคอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะ ซุบนะคะ คือแปลว่า สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทค่ะ มื้อนี้อีหล่าพาทุกคนนะคะ มาเรียนรู้ภาษาภูไทค่ะ จะบอกว่า EP นะคะ จะบอกว่า EP นี้นะคะ มาสักสามคำสั้นๆ ก็พอกับพี่ FC เดี๋ยวเรามาเริ่มคำแรกกันเลยบ่คะ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะ คำแรกมื้อนี้นะคะ อีหล่าขอเสนอเลยคือคำว่า แปนเอิดเติด รู้จักอยู่บ่คะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถ้ารู้จักคอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ FC ว่า โอ้โห ยังไม่ได้พิมพ์เลยนะคะ โอเคค่ะ แปนเอิดเติดนะคะ เดี๋ยวอีหล่าสิมาเฉลยปันฟังค่ะว่า แปลว่าหยังนะคะ ในภาษาภูไทนะคะ แปนเอิดเติดนี่ก็คือแปลว่า พื้นที่สะอาด หรือว่าที่ตรงนั้นนี่สะอาดแล้ว หรือว่าแบบโล่งโปร่งสบาย แบบเหลียวไป อุ๊ย ก็โล่งดีนะ หรือว่าเหลียวไป อุ๊ย ดูสะอาดจังเลย อะไรประมาณนี้ก็ได้ค่ะ แต่ว่าในความหมายที่เว้ามาทั้งหมดเนี่ยก็คือคำว่า แปนเอิดเติด <laughs> แปนเอิดเติดเลยนะคะทุกคน ก็จะเป็นประมาณนี้ FC ก็ โอ้โห มาคำแรกก็ยากซะแล้ว พี่ FC บอกนะคะทุกคน ประมาณนี้ โอเค มาคำที่สองค่ะ คำที่สองนะคะ อีหล่าขอเสนอคำว่า มีดตัด เอามีดตัดมาหื้ออีหล่าแน่ อีหล่าสิเอามาตัดซองขนม มีดตัด FC ลองเดาเบิ่งดูค่ะว่าสิแปลว่าหยัง ติ๊กตอก ติ๊กตอกนะคะ มีดตัดนะคะ คือแปลว่ากรรไกรนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ แต่ภาษาไทยจะเอิ้น เอามีดตัดมาหื้อแน่ เอามีดตัดมาหื้ออีหล่าแน่ ตัดให้ขาดเลยฉับๆๆนะคะ ก็คือมีดตัดนั่นเองนะคะทุกคน โอเค มีดตัดแปลว่ากรรไกรนะคะ คำที่สามนะคะ ขอเสนอเลยคำว่า ซุบนะคะทุกคน FC ลองเดาเบิ่งดูว่าซุบสิแปลว่าหยังค่ะ คำนี้บ่ยากเลยนะคะ อีหล่าจะเคยเว้าไปแล้ว FC ลองนึกๆๆๆ FC ก็ โอ้ นึกบ่ออกนะคะ อีหล่าเว้าไปหลายคำแฮงนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวอีหล่ามาเฉลยให้ฟังเลยค่ะ ซุบนะคะ คือแปลว่าใส่หรือว่าสวมใส่นะคะ เช่น ซุบแหวน อุ๊ย เอาแหวนมาให้อีหล่าซุบแน่ จั่งซี้นะคะทุกคน ก็คือซุบแหวน ก็คือแปลว่าใส่แหวนนั่นเองค่ะทุกคน ซุบนี่ก็คือแปลว่าใส่นะคะ ซุบก็จะเป็น สอเสือ สอเสือ สระอู บอใบไม้นะคะ จะเป็นซุบจั่งซี้นะคะทุกคน โอเคค่ะ มื้อนี้มาสามคำสั้นๆนะคะ ทบทวนเลยนะคะ คือคำแรกนะคะ คือคำว่า แปนเอิดเติดนะคะ แปนเอิดเติด ณ ที่นี้นะ คือแปลว่าพื้นที่ที่สะอาด หรือว่ามองไปโล่งดูสะอาดนะคะ คือใช้ได้หมดเลยคำว่าแปนเอิดเติดนั่นเองค่ะทุกคน โอเค มาคำที่สองค่ะ คำที่สองนะคะ คือคำว่ามีดตัด มีดตัดก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะทุกคนนะคะ ส่วนคำที่สาม คำสุดท้ายคำว่าซุบนะคะ ซุบคือแปลว่าใส่ อย่างเช่น <laughs> นะคะ ซุบแหวนก็คือใส่แหวน สวมแหวน ประมาณนี้ค่ะทุกคน โอเคค่ะ EP นี้มาสามคำสั้นๆนะคะ เดี๋ยวขอตัวพี่ FC ก่อนเด้อ ถ้ารู้จักคำเลยก็คอมเมนต์บอกอีหล่าเด้อค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้อีหล่าขอตัวก่อนนะคะ ขอบพระคุณค่ะ บ๊ายบาย